ทุกคนมาถึงตัวที่แบบเบาๆกันบ้าง ราคาเบาๆ แล้วก็มีคุณภาพที่ดี อันนี้เนี่ยเป็นลิปจากแบรนด์ SASI นะคะ จะเป็นตัว SASI Fruity Pop Lip Balm นะ เราอะสอยมาแค่2สี ก็คือจะเป็นตัวสีสตรอเบอรี่แล้วก็ orange นี่ตามภาพเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดู ingredient ข้างหลังนะคะ เราอาจจะไม่ได้พูดถึงส่วนผสมมากเท่าไหร่นะ ตัวนี้เขามีการผสม SPF มาให้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นตัว SPF 30 เราได้มีการใช้แล้วนะ เรื่องของความชุ่มชื้นอะอยู่ได้ดีประมาณนึง ก็คือประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการกินหรือว่าดื่มน้ำอะเขาก็จะหลุดออกไปบ้าง ทิ้งความชุ่มชื้นไว้อีกประมาณนึงค่ะ ไม่ได้เยอะมาก แต่เอาเป็นว่าสามารถที่จะเติมระหว่างวันได้ แล้วก็จะมีสีประมาณนึง เดี๋ยวเราจะทาสีให้ดู อันนี้เราทาสีสตรอเบอรี่นะคะ เห็นป่ะเขาจะมีความแบบเปลี่ยนสีนิดนึง เดี๋ยวเราจะลบออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทาสี orange ให้ดู อันนี้จะเป็นสี orange นะคะ เดี๋ยวเราจะทาสี orange ให้ดู ตอนนี้ที่เราทาคือเราแบบไม่มีกระจกส่องนะ เราเลยไม่รู้ว่าเราทาตรงปากมากแค่ไหน อาจดูแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นสีสองสีที่เราสวอตให้ดูอะประมาณนี้ เดี๋ยวเราสวอตให้ดูที่มืออีกทีนึงนะคะ อันนี้สี orange ในมืออาจจะไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะ อันนี้สีสตรอเบอรี่นะคะ สีสตรอเบอรี่อะสีจะแบบออกแดงๆมากกว่านิดนึงนะ ทุกคนลองไปตามดูใช้กันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการลิปที่แบบบำรุงแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยอ่ะ อันนี้ราคาน่ารักแล้วก็น่าคบมากๆ